อ่าตานี้ดีตานี้ดี
หอยยักษ์ หอยยักษ์
ยักษ์พ่อง
ฮ่อยยะ ฮ่อยยะ ยะ
ฮ่อยยะ
มันแปลว่าอะไรมันจะไม่รู้เลยเนี่ย
มันก็เป็นคำพูดกวนตีนแหละไม่มีความหมายหรอก
มันบอกมันมีความหมายนะเห็นเพื่อนมันพูดอ่ะ
เฮ้ยวะ
มันพูดคำว่านี่ด้วยโอปป้าฮ่อยยะ
ช่างแม่งอะ
ยักษ์เหี้ยเลย
<laughs> อ้าวลงใบเดียวเจอกูสามใบดิ
กูไม่เห็นเคยสนใจเลย
แต่มันใบเดียวป้องกันหกเลยวะ
ทำไมมึงสามใบวะ โกดเหรอ
<laughs> ใช่
หน้าหี
เอาไปสี่น้องๆ เฮ้ยไม่น่ารีบอัพเลยโอ้โหสัตว์เอ้ย
โอปป้าฮ่อยยะ
เล่นผิดหมดเลยว่ะรอบนี้ เซ็งจัดจริง
รูมตูวิบวับวิบวับ อดดูไลฟ์พิมพ์รีพายเลย
ไม่ใช่ดูทำไมไลฟ์ขายของไม่ซื้อไม่ใช่เหรอ
ผมชอบดูเขาด่า
โรคจิตนี่จะโดนด่าเดี๋ยวกูด่าให้ไหมล่ะ ไอ้อ้วนวิกหน้าหี ไอ้อ้วนเนี่ยละคุณ
ไอ้เหี้ยอะไร โดนตีมันยิ่งเลือดเพิ่มเหมือนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยกูด่าแล้วเนี่ยชอบไหม
ตลกอ่ะ
อ้าว
โดยคนรุ่นพ่อด่าไม่รู้สึกเจ็บ
อ้าวไอ้สัตว์
อ่า <laughs> ต้องมีมวยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมึงมาเจอหนึ่งหนึ่งกันกับกูเนี่ยมา
โบทเจอกับเทสึ
โอ้ยไก่
เออว่ะ
แต่โบทยอมแพ้ก่อน
เถอะ
ออมออมมาก่อน
สัตว์เออ
ต้องดองเพชรก่อน
ดองไปไหม
ดองแบบออโต้เชสเผื่อมันจะโกะขึ้นแบบ50เพชรอะไรอย่างงี้
เออแล้วแต่เลย
มันไม่จริงหรอกโบทพูดเล่นอย่างนั้นเนี่ย พี่เก๋ไม่กดอ่ะ
กูกดนานนะมือมึงนี่แหละ
กูนี่แหละ
<laughs>
อะไรอ่ะทำไมมีสองใบอ่ะ
อ้าว สกิลลี่ใครวะน่ะ
ฮะเด็ก
โอ้
เด็กเนรทำไมมีสองใบอ่ะ
อ่อนให้ อ่อนให้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไม่รู้ว่าสองใบก็เก็บพี่เกือบหมดแผงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยี
ไอ้เห้ย ไม่ธรรมดานะน่ะ
อ่ะแล้วหมดไหมแล้วหมดไหม
อ้าว
ก็เหลือตัวเดียวเลื่อนหนึ่ง
นะกูได้มาอีกใบหนึ่งแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย
มีจะตายนะมีคนเลือดเหลือ5 คนหนึ่ง
ฮ่อยยะ
ฮ่อยยะรัวๆเลยวะพี่เกตเอาไงดีวะ
หยุดหยุดดิหยุดดิ
<laughs>
การไล่เขาหมดหมด
ก็อตจีกูไม่ออกเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัสเปิด10 แพ็คเนี่ยนะแล้วไม่ออกมึงจะจัดเด็กยังไงวะเนี่ย
<laughs>
เจอคดี
โอ้ย อีเฮล่าอีสัตว์
เจอ555ว่ะ
โอ้ยเอาอีกแล้วตายซะก่อนเอออี โคตรน่ากลัวเลยเฮล่าเนี่ย
โอ้ผมรู้แบล็คแพนเทอร์มันโกงยังไงวะ
ยังไงวะ
เราต้องลงห้าใบพอ กำลังจะเริ่มมันจะสุ่มให้อีกใบหนึ่งทุก turn เลย
เอาเหรอ คือกูไม่เจอไม่เคยเจออะไรแบบมันเธอ
ใช่
ลง5ใบสุ่มให้อีกใบหนึ่งก็อยู่ในมือดิใช่ไหม
กูมีสอง ใช่ก็เป็นหกใบไม่สุ่มให้ลงไปเลยอ่ะในลงอ่ะใน
อ่ะไอ้เหี้ยก็เต็มมาดิ5ใบแล้วมันเต็มแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่มันเต็มหกใบ field หนึ่งอ่ะ
อ้าว6ใบเหรอ
ใช่
อ่ะ ไหนกู
เอ้า พี่งงอะไรเนี่ย
เออ 6นี่ว่า6 6 6
turn เลยเนี่ย
โอ้โหคิดช้าจริงถือว่าเทสึแน่เลยคิดช้าอย่างงี้
ป๊อกกี้ไปไหนลูก
เดี๋ยวมึงเพจมาเรียกกูด้วยนะเวลามึงเสร็จแล้วเออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอ้ยลืมเหลือการ์ดไว้สี่
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ไว้สี่
อ้าว
ลืมเหลือไว้สี่เหรียญ
อ้าวพัง อุ้ยชิ้น23อ่ะ โมล้านมาสินะ เออ แม่ง2ดาวด้วย
เยอะ ไอ้เช่นเริ่มมาเยอะแล้วว่ะ เท่าไหร่เองจิ๊บจิ๊บ12ไอ้สัตว์เอ้ย หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
อุ้ยสตอร์มเบเกอร์
หมดโอกาสละ หมดโอกาสแล้วนะ กูเนี่ย
ต่อไปเบอร์เจอใครเจอพี่เนทเหรอ
เออเออใช่มั้ง
ล็อกไว้ก่อนไอ้สัส
สไปเดอร์แมนแล้ว
ทอมาแล้วแต่ว่าสตอร์มเบเกอร์ยังไม่มีตังค์ซื้อเดี๋ยวก่อนรอก่อน เล่นการ์ดเฮียนี่ต้องใจเย็น
การไอเฮียนี่
10 9 8
เฮ้ยอย่ารีบดิอย่าเร่งดิ
5 4 3
3 2 1
2 1
อย่าเร่งดิครับน้องๆ
เฮ้ยเด็กกัปตันมาเวล
โอ้ยแม่งทานอสไอ้สัตว์มาถึงมาดีดกูเลยพี่เกต
ใครไอ้โบ๊ทเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมันก็ดีดตัวมันตายหมดอ่ะ
ไม่มันดีดผมออกหมดเลย
เออ
เดี๋ยวผมตัวเดียว ไอ้ที่คิดโกคิดผายแม่งไม่ดีดฝั่งมันออกเลยเออ
เนี่ย โบ๊ทมันทำสำเร็จแล้วไอ้เหี้ย หลังจากเฟลไป3 ตา
เย้
ตายปะเนี่ย ตายเอ้ยไม่ตายเหลือสอง หมา ไม่มีอะไรหรอกสู้ไม่ได้หรอกพูดไปกันเนี่ย
ตาย เอาไปหนึ่ง เอาไปสามแล้วนี่ เหลือแต่พวกเราแหละจริง
จะไม่เหลือผมละ
อ่ะรีบจัง
ก็มันไม่มีการ์ดอะไรดีๆเลยอ่ะ
พี่เกยังไม่ได้กดเหรอ
ยังคิดก่อน เยอะเยอะเยอะ อ่ะกดแล้วกดแล้ว
พี่เจ
<coughs>
เอ้ยทานอสมันดีดไปแล้วนี่
เออถ้าเรามันดิบแล้วอะเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
อด
ทำไมมึงไม่กดสักทีโบสแล้วมาเร่งให้กูกด
โบทกดแล้ว
ไหนอีกละ
ผมนี่แหละ
ตัวแดงเอ้าเหรอ นี่เทสเสือเนี่ยโอ้โหทอ โอ้ย เออ หายไปไหนหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่มันไอ้โบ๊ท
จุ๊บจุ๊บ
อ๋อไอ้โบ๊ทมันได้ทอว่ะ ไอ้เหี้ยสวยแล้วกูลาก่อย
มีทั้งทอมีทั้งทานอสแม่งมีทุกตัว ดวงแม่งดีเกิน
เออ
กูยังไม่ตีเลยเลย
เออ เออลบไป10เดี๋ยวตาหน้ามาเดี๋ยวกูเอาคืน
<laughs>
ตอนนี้ทอกูยังไม่ได้โม กูใส่ขวานผิดคนนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย ทอมันต้องใส่โล่ เอากูยอมถอดขวานก็ได้เหี้ย โอ้สตอร์แบ็กเกอร์ลาก่อน มีไปก็ไม่ได้ใช้งาน อ้าวอ้าวอ้าว2 ดาวดิมา อย่าหน้าหน่อยนะบอสใจเย็นนะ
ผมนานด้วยนะ อ่ะ โอเค
พอแล้วมั้งเนี่ยพอละ
พอละพอละ พอละ
ไปมึนก็ดีเหมือนกันนะ
หมด หมดแล้วว่ะไม่เหลืออะไรแล้ว ผมหมดแล้วว่ะ
โอ้ ฮัก40
เอาไป
เอ้ยทำกูมึนอีกเหี้ย
เอาไป
เอ้ย เอาวะ
เอา
อ้า
ไอ้เด็ก
ดีมันไม่ดีดฮักมึงอีก
ดีดฝั่งตัว โอ้ดีดฝั่งตัวเองพ่อมึงอ่ะหมดเลย
มันนี่มันดาบหาภูมิจริงๆเนาะ
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยก็มันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ เหี้ยจริง
ลาก่อยมาเหลือกูกับโบ๊ทแล้ว1-1
ๆไป
ไอเด็กเนไอสัตว์การ์ดเด็กมันเฟี้ยวชิบหายกูจะทำไงดีวะ
เออ
กูต้องเสริมพลังอย่างมาก
บ๊ายบายพี่เกด
ใจเย็น กูกำลังเสริมพลังให้การ์ดกูอยู่เดี๋ยวใจเย็น อ๋อ ไม่มีอาวุธ support อ๋อมีนี่ไง เอาล่ะกูมาสุดทางได้แค่นี้โบ๊ทมาเจอกันตาสุดท้าย สุดทางกูแล้วเนี่ย อ๋อ เออ มึงทำยังไงให้กังหันมันหมุนแล้วโดนทั้งคู่วะน่ะ เฮ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย ตายเกลี้ยงเลยเฮีย ทางน้องเหลือศูนย์นะไม่ตายห่าไปอ่ะ
แพ้อะ
เออ
เฮ้ยไม่แพ้
แพ้ดิเหลืออะไรล่ะ
<laughs>
เอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มึงทำงี้ได้ไงเนี่ยทำไมมันแยกร่างออกมา อ๋อไอ้เหี้ยไอ้พลังของไอ้เฮล่าใช่ไหม
ใช่
โถ่ไอ้เหี้ยจะแพ้อยู่แล้ว เฮ้ยกูยังเหลืออีกตาหนึ่งว่ะโบ๊ทเสียใจด้วยมึงฆ่ากูไม่ตาย ตอนนี้เอาไงดีวะเนี่ย เอากามาล่ามา สุ่มหาระเบิดโอ้
ไม่ได้อาวุธสักทีเนี่ยโบ๊ทแพ้เพราะโบ๊ทไม่ได้อาวุธนี่แหละ
ยเอาแล้ว ตอนนี้ตากูมั่งเลยโบ๊ท
เนี่ยทานอสได้ขี้นะ
โบ๊ทน่าจะแพ้แล้วล่ะไม่ได้ของ
ตอนนี้ตัดสินจริง
แพ้แล้วดูเกมก็รู้แล้ว
เฮ้ยไอใบระเบิดมันอยู่ไหนวะ ไอสัตว์ อ๋อ ข่อยเอ้ย ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ทันเอาไป เอาอย่างนี้แหละเดี๋ยวดูกันนะมา ตากูมั่ง อ๋อลืมติดอาวุธให้ทานอสอีกข่วยเอ้ย มา เออ
หายหมดเลยอ่ะ ทำไมของพี่มันขี้โกงอย่างไว้ทานอสเหี้ย
ไอ้เหี้ย <laughs> เฮล่าหายไปเลยอดีตทีเดียว โอ้โห
แพ้แล้ว
ไอ้เหี้ยศึกทานอสปะทะทานอสว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ดวงดีอ่ะพี่อ่ะ
ไม่เกี่ยวกับดวงมันอยู่ที่ฝีมือ
มาได้ตอนท้ายอ่ะพี่โกง
เลขหนึ่งมันสวยงามจริงๆเลยเฮีย
<laughs>
กากโบ๊ทกูอัดวิดีโอไว้ด้วย
ชั่วร้ายมากเลยอะ
กูอัดวิดีโอไว้ด้วยมึง